สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยว บางวันก็ไม่เที่ยว วันนี้เราจะออกเดินทางไปที่คามิโคจิ จังหวัด Nagano ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทริปนี้พวกเราจะพาไปสัมผัสดินแดนแห่งสายน้ำท่ามกลางหุบเขา และเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามในบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสี
โอ้วันนี้เราเจอแม่คะนิ้งนะคะ น้ำค้างบนยอดหญ้า ยอดใบไม้
ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปด้วยกันค่ะ
เขาขึ้นได้เลยเหรอ
MH7, Kokubunji, H2, Furui Machinami Guchi.
ตอนนี้มาถึงสถานีฮิรายุออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นรถอีกหนึ่งต่อ ไปคามิโคจิ ตอนนี้เราก็ลงรถบัสมาแล้วนะคะ นี่เรามาลงกันที่จุดแรกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบึงไทโชเนาะ รถบัสก็จะพาเรามาลงที่นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มเดินของเราในวันนี้ที่คามิโคจิกันด้วย โอ้ยลงมาแล้วมันหนาว <laughs> ดีนะเนี่ยเตรียมแบบว่าอุปกรณ์มาพร้อมนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ค่อยๆเดินไปด้วยกันเนาะ ไป หนาวไม่หนาวดูตรงราวไม้นี่นะคะ น้ำแข็งจับเลยอ่ะ โอ้ย ดูแล้วยอดเขาเริ่มมีแบบหิมะบางๆแล้วนะคะ หนาวมากทุกคน <laughs> แต่สวยมากเลยค่ะ นี่แค่แบบว่าจุดแรกนะที่ลงมาเท่านั้น ไป เราจะเริ่มเดินเลาะลำน้ำตรงนี้ไปตรงบึงตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นบึงไทโชนะคะ แล้วก็มีหมอกลอยเหนือผิวน้ำเต็มเลย ดูในน้ำมี คือตัวอะไรอ่ะ น้องไม่หนาวเหรออยู่ในน้ำเหมือนเป็ดน้อย
วันนี้มีตากล้องมาใหม่
<laughs>
ถ่ายอะไรอยู่ครับ
ถ่ายน้องเป็ดหรือว่าตัวอะไรอ่ะ เนี่ยดู ว่ายน้ำชิวเลย
สวยไหม
สวยมาก ดูยอดเขาตรงนี้ จุดนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิวจุดแรกของเรานะคะ ตรงนี้ชื่อว่าบึงไทโช เขาบอกว่าบึงเนี้ยเกิดจากการแบบภูเขาไฟระเบิดนะ เมื่อประมาณ100กว่าปีก่อนนะคะ ก็ได้บึงที่สวยงามแบบนี้เลย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ ก็เป้าหมายของเราก็คือการเดินไปถึงสะพานกัปปะนะคะ ซึ่งจากจุดนี้เนี่ยก็จะใช้ระยะทางเนาะในการเดินประมาณ 3.7 กิโล ไปค่อยๆเดินไปชมวิวไปเรื่อยๆด้วยกันค่ะ
Love at first sight, when I looked in those eyes, all those years ago.
เนี่ยระหว่างเดินนะคะเราก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพราะว่าเขาก็จะมีการห้อยกระดิ่งไว้เอา
Trips to Virginia, so Grandma could meet ya,
ไว้กันสัตว์ป่านะคะที่
to starting a family of our own.
อยู่ในคามิโค จิโดยเฉพาะเจ้าหมี นี่ เรา ไม่มีกระดิ่งเลยอะ
A few years later,
แต่ว่าเดิน ตามเขาไปแล้วกันเนาะ
a couple hairs grayer, you're still my favorite one to hold. Coffee and red wine, and turning down invites to spend an evening on our own.
นี่ตรงนี้มีการจดบันทึกการเจอเจ้าหมีดำด้วยนะคะเนี่ยก็เขาบอกว่าถ้าเราเจอหมีเนี่ยให้เราค่อยๆเดินหนีออกมาช้าๆนะ
Like fireworks in the night city sky on the 4th
แล้วก็อย่าไปมัวถ่ายรูปอะไรนะ
of July.
ค่อยๆย่องเดินออกมา
I laugh and I cry.
จากเจ้าหมีดำค่ะ
I come alive from the love that sleeps inside. 25 years is pretty good, but I think we can do better. I want a couple more chilly nights cuddled up in our favorite sweaters. These old tires got a few more miles left to drive this coast.
บรรยากาศดี
Holding your hand, living life's what I come to love the most.
ตอนนี้เหมือนว่าเราเดินออกมาจากโซนป่าสนนะคะ
And who knows where life will take us?
มา ถึง อีกโซนหนึ่งที่เป็น
I don't really know,
ต้นไม้ต้นที่เล็กกว่าเนาะแล้วก็
but I got a feeling
เริ่ม แห้งแล้ว ตรงนี้จะเห็นมีนี่ bear bell นะคะ กระดิ่งสั่น สำหรับเจ้าหมีดำนี่ ก็นอกจากหมีแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าโซนนี้ก็อาจจะมีลิงนะเราอาจจะพบเจอลิงกันได้ โอ้วันนี้เราเจอแม่คะนิ้งนะคะน้ำค้างบนยอดหญ้า ยอดใบไม้ที่กลายเป็นน้ำแข็ง เดินมาเรื่อยๆนะคะตรงด้านหน้าเหมือนว่าเราจะเจอ จุดชมวิวจุดที่2นี่ ใช่หรือเปล่า <laughs> เห็นคนอยู่กันเยอะ นี่อีกหนึ่ง จุดถ่ายรูปยอดนิยมนะคะสวยมาก ถ่ายรูปหน่อย <laughs>
อันนี้คือเขาอะไรอ่ะ
ได้ชื่อแล้ว ทิวเขาโฮ ตากะ ในวันที่มีหิมะบนยอดดอย
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวจุดที่2แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดบึงทาชิโร่ ก็จะเป็นบึงน้ำ โอ้ สวยและใสมาก นี่ ดูความใสของน้ำ <laughs> กินหม เพิ่มพลัง
โอ้ใสแบบเป็นสีมรกตเลยนะคะ นี่เขาบอกเป็นแม่น้ำอสุสะนะ เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านคามิโคจินี่แหละ โอ้ใสจริงๆ ถ้ามองไปเป็นสีฟ้าเขียวๆเลยนะ เดี๋ยวแล้ววิวด้านหลังก็เป็นเทือกเขานะคะ แดดเริ่มออกอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนิดนึงแล้ว ค่อยยังชั่วหน่อย <laughs> มีคนลงไปในน้ำ <laughs> แล้วขึ้นมาด้วยเสียงแบบว่า <laughs> ถามว่าเขาต้องหนาวมากๆแน่เลย
เราทดสอบ
ทดสอบไหมเราลองทดสอบสักหน่อย โอ้ <laughs> เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบ <laughs> กรี๊ดกร๊าดว่ามันเย็นมากๆเลยแบบ
Pessimistic repetition, ready for a blessing. Let's get a little bit invested and checked in.
ยังเดินกันอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายของเราสะพานกัปปะ ใกล้ถึงยังอะ นี่มาดูแผนที่กันซะหน่อย เมื่อเช้านะคะ เราก็ลงรถบัสตรงนี้เนาะนี่จุดนี้ แล้วเราก็ค่อยๆเดินมานะคะ จนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องเดินต่อเพื่อไปยังสะพานกัปปะเป้าหมายของเรา ซึ่ง ถ้าว่าอยากเดินไกลสามารถมาลงรถบัสตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เดิน 5 นาที ก็ถึงสะพานกัปปะได้เลย
เนี่ยคือเราสามารถเลือกจะลงได้
ใช่
ตรงนี้
จะลงตรงนี้ ลงตรงนี้ หรือว่าลงตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ เลือกเอาว่าอยากเดินใกล้ๆยังไงเนาะ ไปเดินกันต่อส่วนเราไปทางนี้ค่ะ อีก 1.5 กิโล นี่ด้านหลังจ๋านะคะ ก็จะมีที่พักด้วย สามารถเข้ามาพักในอุทยานได้ ที่พักก็วิวสวยเหมือนกันเนาะ นั่งพักกินขนมเติมพลังกันสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อ ใกล้แล้วสะพานกัปปะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จากแผนที่เนี่ยปกติจากจุดแรกไปจนถึงสะพานเนี่ย เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะ ประมาณนี้ แต่ว่าเราน่าจะใช้เวลาสักประมาณ 3 ชั่วโมงอะองจ๋าเดินไปพักไปถ่ายรูปไปนะคะ โอ้ มีวิวสวยๆตลอดทางเลย นี่ โอ้ มุมนี้สวยเลย นี่ค่ะก็จะมีแม่น้ำแล้วก็มีสัน ที่เป็นหินเนาะอยู่กลางน้ำนะคะ ก็มีคนลงไปเดินเล่นกัน แล้วก็ถ่ายรูปโหต้นไม้ ต้นสนเนาะที่เป็นเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้สวยงามมาก มุมนี้สวยมากเลย ก็คือจากสีเขียวใช่ไหม ตอนนี้ก็คือเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ จริงๆอ่ะอีกประมาณแค่ อาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาก็จะปิดอุทยานแล้วนะ เพราะว่ามันก็จะเข้าหน้าหนาวใบไม้ก็คือจะร่วงทั้งหมด แล้วก็จะเป็นหิมะอะไรอย่างเงี้ย การเดินอาจจะลำบากนะคะ เขาก็จะปิดให้ธรรมชาติฟื้นฟู แล้วก็นู่นไปเปิดอีกที ต้นเมษาปีหน้าเลย
เรามาต้นพฤศจิกายน
ใช่ ต้นพฤศจิกายนก็คือตอนเนี้ยใกล้ๆจะปิดแล้วเขาเปิดถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ ตอนนี้จ๋าก็เดินเข้ามาในโซนที่เป็น ต้นสนนะคะที่ ใบเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลโอ้สวยมากเลย นี่ บรรยากาศดี แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นเส้นทางเดินนะคะยาวไปแล้วก็เดินเนี่ยเรียบแม่น้ำไปแล้วก็ชมวิวเขาด้านข้างด้วย นี่ สวยแบบนี้ตลอดเส้นทาง นู่นเห็นสะพานแล้วค่ะ โอ้ มองจากตรงนี้ยังเห็นเลยว่าคนเยอะอะตรงนู้นอะ โอ้ แต่เห็นแบบนี้อีก500เมตรนะ ไป กันต่ออีกอึดใจเดียว ตอนนี้เราก็เดินมาตรงถึง สะพานกับปะแล้วนะคะเนี่ยดูบรรยากาศโอ้ คึกคักมาก คือโซนเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีแบบร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่างๆคนเยอะมากวันนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศ เนี่ยค่ะก็จะมีร้านค้านะมีนักท่องเที่ยวดูมาต่อแถวซื้ออาหารทานกันนะคะตรงนี้เลือกทานได้นั่งทานตรงนี้กันก็ได้ นี่แล้วตอนนี้เรามาถึงแล้วสะพานกับปะ แล้วก็จะเป็นสะพานที่ทำจากไม้เนาะ แล้วก็เนี่ยมี การขึงเอาไว้แบบนี้นะคะก็ โอ้ เป็นแบบนี้เลย ป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้ามไปสะพานกัน นี่ พอเราขึ้นมานะคะก็ เนี่ยจะเห็นวิว แบบนี้จากด้านบนสะพาน วิวแม่น้ำทิวเขานะคะ สวยงามแบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ตอนนี้จะเห็นทิวเขาแบบ ชัดเจนเลย นี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆ เดินข้ามสะพานมาจริงๆก็เป็นสะพานที่ไม่ยาวมากนะคะ สั้นๆข้ามแม่น้ำอาซุสะมา แป๊บเดียวแล้วก็ข้ามมาถึงฝั่งนี้เรียบร้อย ค่ะจริงๆที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีรูทการเดินป่าเนาะอีกหลายเส้นทางเลยหรือว่าใครจะมาเริ่มต้นจากจุดนี้นะคะเพื่อขึ้นไปเทือกเขา Japan Alps อะไรอย่างเงี้ยก็ได้จะมาตั้งแคมป์จะมานอนนะคะในโรงแรมของอุทยานที่นี่ก็มีกิจกรรมอีกหลายอย่างให้ทำกันเลยเนาะ สวยงามมากเลยค่ะวันนี้ ส่วนเรา ไปหาอะไรกินกันเถอะ ไป